สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์ช่วงนี้วิดีโอแบบ vlog เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคือวิดีโอ vlog คือแบบทำอะไรก็ถ่ายเก็บไว้เอามาให้ดูอะไรประมาณนี้วันนี้จะมาจัดระเบียบใต้โต๊ะนี้นะครับให้เรียบร้อยขึ้นจะเห็นว่านี่นะครับ สายไฟมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยคือตอนนี้ผมรื้อคอมออกไปแล้วสายบางส่วนมันก็ติดกับคอมไปแล้วมันก็ดูเรียบร้อยกว่าเดิมนิดนึงแต่มันก็ นะฮะ สายไฟเต็มไปหมดเลยทีนี้ผมจะมาทำใหม่ก็คือ เดี๋ยวขึ้นรูปของเดิมให้ดูก่อนนะครับว่าผมใช้ ปลั๊กไฟ เอ พี ซี อันนี้นะครับนี่แบบนี้ แล้วก็มี ยู พี เอส อยู่ด้านขวาถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ ยู พี เอส มันไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาวางทีหลัง ผมจะไม่ใช้ปลั๊กนี้นะครับอันที่ทำใหม่คือจะไม่ใช้ปลั๊กนี้แต่จะเป็นปลั๊กบล็อก Panasonic ติดข้างบนโต๊ะนี้แทนนะครับคือนี่เป็นบล็อกแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเลยเหลือจาก โปรเจกต์ย้ายห้องนะครับก็คือไอ้ปลั๊กแบบเนี้ยแบบนี้ได้แหละที่ติดผนังเนี่ยผมก็จะมาติดใต้โต๊ะนะครับ ก็คือเอาบล็อกนี้ติดอย่างนี้นะครับนี่ ติดเข้าไปอย่างนี้แต่ฝั่งนู้นนะฝั่งฝั่งที่ชิดผนังไป ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งซ้ายกับขวาก็คือเท่ามีเท่ากับมีฝั่งละสี่ปลั๊กนั่นเอง ปลั๊กก็ใช้ของ Panasonic แบบมีกราวนะครับ สายไฟอันนี้สายไฟจาก บี เอส เอส นะครับก็คือสาย มีกาวเหมือนกันอ่ะปลั๊กก็ใช้ เป็นของ Newtek นะครับเห็นกล่องส้มๆที่มันวางอยู่ข้างหลังไหมนั่นแหละ กล่องนั้นนะครับก็ใช้ปลั๊กแบบนี้มันก็จะดูแน่นดูดูดีกว่าปลั๊กทั่วๆไปดีกว่าตัดสาย ไอ อี ซี พวกนี้มาใช้นะเพราะสายพวกนี้มันก็เป็นสาย สายเล็กนะครับสายไม่ใหญ่มากแต่สายนี้มันใหญ่กว่าไงเออ สาย สองจุดห้า นะครับปลั๊กก็เข้าหัวเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวติดกล่องติดบล็อกนี้ก่อนอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะติดบล็อกเราต้อง คว่ำโต๊ะมันจะง่ายกว่าคือเราเราจะเจาะอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่คว่ำโต๊ะแล้วเจาะลงง่ายกว่านะครับ อันนี้ฝั่งหนึ่งต่อแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ประกอบเข้าไป ฝั่งนี้เสร็จแล้วเดินสายมาด้านนี้แล้วเดี๋ยวติดตรงนี้อีกหนึ่งกล่อง จะเห็นว่าผมพลาดอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ร้อยสายเข้าไปในกล่อง ด้านปลั๊กไฟก็เช่นเดียวกัน เออ ดังนั้นรื้อใหม่ร้อยสาย ตอนนี้ตัดรูแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองด้านเลยก็คือเอาไว้ร้อยสายออกนั่นเองแล้ว เดี๋ยวติดลงไป ติดแล้วเรียบร้อยนะครับนี่สองอันเรียบร้อย แต่ปัญหาต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นก็คือไอ้สายไฟเนี่ย พอคว่ำโต๊ะกลับปุ๊บมันจะห้อย มันจะห้อยลงมานะครับ ที่ผมคิดไว้ตอนนี้คือเอา cable tie มารัดกับไอ้เหล็กนี่ไว้ เดี๋ยวดูก่อนสำเร็จไหมลอง ผลจากการใช้ cable tie สำเร็จนะครับ สามารถรัดได้คือใต้เหล็กเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่นิดนึงก็สอดเข้าไปได้พอดี ปลั๊กไฟเสียบปลั๊กใช้ได้แล้ว แต่ผมจะเพิ่มฟีเจอร์ให้โต๊ะนี้อีกหนึ่งอย่างคือ รางเก็บสายรางร้อยสายอะไรแบบนี้ผมก็เอารางไอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรรางร้อยสายป่ะ ชื่อทางการมันอะอันยาวๆ อืม ไอที่มันใช้ไว้เดินสายไอพวกนั้นอะเออนะครับ มาติด แต่ผมไม่ได้ติดยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ผมจะตัดตัดแบ่งแล้วก็ติดสักสองหรือสามอันเดี๋ยวดูความเหมาะสมก่อน สรุปแล้วติดแค่สองที่ครับ รางร้อยสายก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะสองตัวข้างๆปลั๊กแล้วปัญหาสุดท้ายครับ ปัญหาสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นคือ เห็นอะแดปเตอร์นู่นไหม ของมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับ มันมีอะแดปเตอร์แยกอย่างเดียวเลยที่เป็นอะแดปเตอร์แยก ไอ้อะแดปเตอร์เนี้ย ผมจะหาวิธีติด บนนี้แหละ สรุปออกมาแล้วได้วิธีที่ใช้ในการยึดอะแดปเตอร์มิกเซอร์ตัวนี้ก็คือสายไฟครับ สายไฟที่เหลือจากการทำปลั๊กไฟเมื่อกี้นี่แหละ เอามาดัดเป็นตัว U นะครับ แล้วก็ยึด แบบนี้เอาอะแดปเตอร์ใส่ไปตรงนี้ ติดแล้วหน้าตามันก็จะออกมาน่ารักแบบนี้นะครับอะแดปเตอร์ไม่เสียด้วยคือเราไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรอะแดปเตอร์เลยเหมือนแค่ผูกไว้เฉยๆนะถามว่าแน่นไหม โอเค แน่น ปลั๊กไฟเรียบร้อยรางยึดสายไฟเรียบร้อยอะแดปเตอร์เรียบร้อย ดังนั้นเดี๋ยว หงายโต๊ะ อันนี้อันนี้ความอันนี้ความโต๊ะเดี๋ยวหงายโต๊ะกลับไปที่เดิมแล้วเดี๋ยว ยกคอมกลับมาวางแล้วลองจัดสายดูว่ามันจะเรียบร้อยกว่ารูปก่อนหน้านี้แค่ไหน เอาของขึ้นโต๊ะหมดแล้วเรียบร้อยมาดูข้างล่างกันครับ โล่งกันเลยทีเดียว ถามว่าไอ้สายสองเส้นที่มันห้อยอยู่ข้างหลังนั่นคืออะไรนะมันคือสายเมาส์กับคีย์บอร์ดนะเพราะว่าเราต้องขยับมันตลอดเวลาไงแล้วก็ห้อยไว้นะไม่ไปใส่ในรางร้อยสายโอเค ทีนี้มาดูกัน นี่นะปลั๊กไฟเสียบแล้ว เห็นไหม ทีนี้นะครับสายที่ออกไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ มีแค่นี้ครับ มีแค่สามเส้นแค่นี้ครับ ยู เอส บี สำหรับ Mixer ยู เอส บี สำหรับจอ แล้วก็ ดี วี ไอ นะครับ มี DisplayPort อีกเส้นหนึ่งลืม เพราะว่าสายเส้นนี้มันสั้นนะไม่ได้ร้อยจัดไว้ด้วย มีแค่นี้นะ ถามว่า เอ้า ทำไมมี ยู เอส บี แค่นี้ เพราะว่า จอ Dell นะครับ มันมี hub ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มันมี hub ยู เอส บี อยู่นะครับ ดังนั้นผมก็เอาสาย ยู เอส บี เนี่ย เสียบเข้าจอนี้นะครับ แล้วออกจากจอนี้มาเข้าจอนี้ เอาถามว่ามันพ่วงกันอย่างนี้ไม่ช้าเหรอ มันช้าครับ แต่อุปกรณ์ที่ใช้ตรงเนี้ยที่ผมพ่วงเนี่ย มันจอนี้นะผมเสียบเมาส์คีย์บอร์ดสองอย่าง จอนี้ผมเสียบเว็บแคมอยู่นี่นะครับ เห็นไหม อุปกรณ์มันไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรมากมายนะครับ ก็เลยพ่วงกันได้ มันก็ใช้ได้นะครับ มันดูเรียบร้อยกว่า มิกเซอร์นี่มันต้องการเสียงแบบเรียลไทม์ไง เราจะมาพ่วงผ่านครับพ่วงผ่านอะไรโอกาสพังมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้มันเป็นเรียลไทม์ไปเลย ส่วนลำโพงมอนิเตอร์ก็สองข้างนะครับ ต่อเข้ามิกเซอร์ ตามนี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการปลาสวรรค์ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลฟิตเฮเว่น หรือว่าทาง Channel YouTube นี้กดไลค์กด Subscribe ไว้เลยสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ